จากกันไปบ่เห็นหน้ากันเวลามันก็เปลี่ยน เห็นแต่เรือนบ่เห็นเจ้า นั่งกินข้าวอยู่ผู้เดียวซั้นดอกหวา ดอก สวัสดียามเช้าทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าล่ะครับผม ทักทายยามเช้าคือเก่าเช่นเคยนะครับเนาะ ครับ พ่อฮ้างใหญ่ไทวานรเนาะครับเนาะ ฉายาเก่าเด้อครับเด้อ สามา อ่า ฉายาใหม่นี่คือ คนผู้ร้ายครับ <laughs> คนหน้าตาโหลโหล บ่มีผู้ใดสิไปนำเนาะ โอ้ มันหยังอันนี้พี่น้อง ป๊าด ใบจางจืดเด้อนี่พี่น้อง จางจืด จางจืด แก้เบื่อ แก้เมา ผู้ใดเมาก็เมาค้างก็กินได้เด้อพี่น้องนี่ รากเป็นยาสรรพคุณทางยานะจ๊ะ นี่ใบจางจืดนะครับ ใบจาง อ่า สารพัด พัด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 ยา สารพัดยา แก้เบื่อแก้เมาเขาเจ้าว่า ผู้ใดเมาค้างสมัยก่อนน่ะเพิ่นสิกินไอ้นี่ตั่ว ไปเอาไอ้รากไอ้จางจืดมาฝน มาไอ้ มาแช่น้ำให้กินเพิ่นว่า พอกินแล้วบาดนี้ มันก็ขออนุญาตเด้อ มันก็สิออกนะ จกคอออก <laughs> ออกแล้ว โอ้ เอาจ๊ะแจ๊ะจ๊ะแจ๊ะ แจ๊ะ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  เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องคือเก่าครับ ดอกไม้สวยๆ สีแดงจึ่งครึ่งดอกกระดาษ บรรยากาศยามเช้าๆ พอภู ตื่นมาตีห้าก็ไม่รู้จะไปไหน ก็เลยไปทำงานดีกว่า ครับ ทักทายยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ เอา ฝากคือเก่าครับ